ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 เป็นต้นมา พระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ได้โคจรอยู่กลางศีรษะของชาวลัคนาราศีกรกฎเรื่อยมา จนกระทั่งใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ปีครึ่ง และจะได้ทำการโคจรย้ายราศีออกจากจุดที่โคจรอยู่กลางศีรษะคือเรือนกัมมะ ในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 เวลา 6:22 น.ในช่วงที่ผ่านๆมาจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและมีความผันผวนปรวนแปรเกี่ยวกับเรื่องการงานอาชีพที่ทำอยู่ และในส่วนหนึ่งพระราหูถือว่าเป็นบาปเคราะห์ที่เมื่อโคจรมามีอิทธิพลอยู่กลางศีรษะแล้ว วิบากอกุศลกรรมครั้งเก่าก่อนจะมาส่งผลได้ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีจะมาช่วยประคับประคองอิทธิพลร้ายของพระราหูให้ลดทอนลงไปได้เป็นอย่างมาก เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ที่กำลังโคจรกุมอยู่กับพระราหูอยู่ในขณะนี้ แต่เมื่อพระราหูทำการโคจรย้ายราศีออกจากจุดที่อยู่กลางศีรษะในวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไปแล้ว จะมีผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกรกฎมารับชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์คลิปนี้ ให้กับเพื่อนชาวลัคนาราศีกรกฎหรือคนที่คุณรักให้ได้รับชมด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎจัดอยู่ภายใต้อิทธิพลของราศีธาตุน้ำ มีพระเคราะห์ประจำลัคนาราศีเกิดคือดาวจันทร์ มีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปปู ในทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าตำแหน่งพระเคราะห์ที่โคจรอยู่กลางศีรษะ คือเรือนที่ 10 หรือเรียกว่าเรือนกัมมะของลัคนาราศีใดๆ จะมีอิทธิพลเป็นอย่างมากต่อลัคนา เปรียบเทียบได้กับการกุมหรือการเล็งกับลัคนาเลยทีเดียว ในช่วงที่ผ่านๆมาพระราหูซึ่งเป็นบาปเคราะห์และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะที่โคจรอยู่ในเรือนการงาน จึงทำให้การงานเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีความผันผวนปรวนแปรเอาแน่เอานอนไม่ได้ สิ่งที่วางแผนไว้จะผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือถูกเลื่อนออกไปอยู่ตลอดเวลา บางคนก็ถือว่ามีเกณฑ์ตกงานหรือได้เปลี่ยนงานใหม่ แต่ความหมายในด้านที่ดีของเรือนมรณะก็มีอยู่นะครับ ก็คือการที่ได้ทำธุรกิจธุรกรรมการงาน อันมีความสัมพันธ์กับคนต่างถิ่นต่างที่ การขนส่งสินค้าจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง พ่อค้าแม่ขายที่ทำการค้าขายกับคนไกล หรือทำการค้าการขายกับชาวต่างชาติ หรือคนที่อยู่ในบริษัทต่างชาติ อีกทั้งในกลุ่มสายงานที่ต้องแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น เช่นในกลุ่มสายงานแพทย์ ช่างในสาขาต่างๆ หรือนักกฎหมายก็จะได้รับคุณประโยชน์จากการที่พระราหูโคจรอยู่กลางศีรษะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ทั้งนี้ก็เพราะเป็นการกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ เป็นพระเคราะห์โชคใหญ่ที่กำลังโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ถ้าจะตีความหมายในลักษณะของดาวเจ้าเรือนสุภะก็หมายถึงเรื่องของความสุขความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จ ส่วนความหมายอีกด้านหนึ่งของดาวพฤหัสบดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริที่กำลังโคจรกุมกันอยู่กับพระราหูในเรือนการงาน นั่นหมายถึงการงานที่ต้องแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นนั่นเอง ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะได้เดินทางมาสู่จุดที่พระราหูจะได้ทำการโคจรย้ายออกจากจุดที่อยู่กลางศีรษะในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 เวลา 6:22 น.ถือว่าเป็นการโคจรย้ายเข้าสู่เรือนสุภะหมายถึงเรื่องของความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าในชีวิต การย้ายราศีของพระราหูในครั้งนี้ถือว่าเป็นการโคจรออกจากเรือนกัมมะและฉีกตัวออกจากดาวพฤหัสบดี ทำให้ดาวพฤหัสบดีที่เป็นสุภเคราะห์โชคใหญ่โคจรอยู่อย่างลำพังอยู่ในเรือนกัมมะถือว่าให้อิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีกรกฎเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ความผันผวนปรวนแปรเอาแน่เอานอนไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือธุรกรรมที่ทำอยู่ก็จะลดน้อยถอยลงไปเป็นอย่างมาก และก็ยังส่งผลทำให้บังเกิดโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานอีกด้วย โดยเฉพาะถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดมีดวงชะตากำเนิดหรือณขณะที่เกิดมีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการงานโดยตรงโคจรในจุดที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีหรือเป็นมหาอุดอีกแล้วก็ถือว่าจะส่งผลทำให้เรื่องของการงานมีความเจริญก้าวหน้าอย่างชัดเจน ด้วยอิทธิพลที่พระราหูโคจรหลุดออกจากเรือนการงานไปแล้วทำให้ดาวพฤหัสบดีและดาวอังคารมีความสัมพันธ์กันในทางโหราศาสตร์ไทยที่เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่สมพลแปลว่ายิ่งเสริมกำลังซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากอีกทั้งดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่กลางศีรษะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็จะส่งผลทำให้บุญกุศลครั้งเก่าก่อนในอดีตที่ชาวลัคนาราศีกรกฎได้สั่งสมไว้เปิดดวงชะตามาส่งผลทำให้ประสบพบเจอกับความสุขความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการดำเนินชีวิตโดยรวมเป็นอย่างมากด้วย ถือได้ว่านับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 เป็นต้นไปดวงชะตาจะเปิดรับสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวธุรกิจธุรกรรมใดๆที่เคยผันผวนปรวนแปรเอาแน่เอานอนไม่ได้จากอิทธิพลของพระราหูที่โคจรกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีอยู่กลางศีรษะของชาวลัคนาราศีกรกฎก็ถือว่าจะทุเลาเบาบางลงหรือหมดไปในที่สุด คนที่กำลังอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จตามที่ตนเองตั้งเป้าหมายไว้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นอิทธิพลในด้านดีที่พระราหูทำการโคจรหลุดออกจากเรือนกัมมะและดาวพฤหัสบดี แต่ในอีกด้านหนึ่งพระราหูทำการย้ายราศีแล้วได้เข้าสู่เรือนสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือผลักดันสนับสนุน พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะซึ่งมีส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำลายล้างหรือการทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นได้ฉะนั้นจึงเป็นช่วงที่จะต้องดูแลรักษาสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านให้ดี ส่วนเรื่องการที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่การขอความช่วยเหลือต่างๆแนะนำให้เตรียมแผนสำรองไว้หรือเตรียมการดำเนินการต่อจากการช่วยเหลือใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะการช่วยเหลือการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเรื่องใดๆก็ตามถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันเพียงระยะแรกเท่านั้นต่อจากนั้นเจ้าชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎก็จำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่สานต่อด้วยตัวของเราเอง การจะหวังพึ่งใครสักคนหนึ่งไปจนตลอดรอดฝั่งนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเย็นอยู่พอสมควร นอกจากนี้ทั้งดาวเจ้าเรือนมรณะคือพระราหูและความหมายของเรือนสุภะต่างก็เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมที่อยู่ภายในบ้านหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยไปเลย โดยแทบตลอดระยะเวลาที่พระราหูโคจรอยู่ในเรือนสุภะนับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ประจวบเหมาะกับการที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวได้ทำการโคจรอยู่ในเรือนของพระราหู และมีความสัมพันธ์กันในฐานะเป็นพระก็คู่มิตรฉะนั้นเพศตรงข้ามหรือคู่ครองจะมีส่วนในการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดอยู่ในวัยแห่งการแต่งงานเริ่มต้นชีวิตครอบครัวก็มีโอกาสจะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยไปตามคู่ครองของตนเอง ส่วนคนที่แต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วอย่างน้อยๆก็อาจจะได้เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมภายในบ้านของตนเอง และอีกส่วนหนึ่งอิทธิพลที่พระราหูทำการย้ายราศีในครั้งนี้ถือเป็นการไปโคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับลัคนาของชาวราศีกรกฎ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องใดๆที่เกิดขึ้นในระยะที่พระราหูโคจรอยู่ในเรือนสุภะนี้ก็จะทำให้เกิดผลดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎเพราะพระราหูเองเป็นพระเคราะห์คู่สมพลกับดาวจันทร์ที่เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎ และจะให้ผลดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีดวงชะตากำเนิด มีดาวประจำตัวคือดาวจันทร์โคจรมีความสัมพันธ์กับพระราหูที่ย้ายราศีในครั้งนี้ ยกตัวอย่างใครที่มีดาวจันทร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีโคจรกุมอยู่ที่ลัคนาณเวลาที่เกิด ก็ถือว่าทำมุมตรีโกณร่วมธาตุเป็นพระเคราะห์คู่สมพลกับพระราหูโดยตรง หรือใครที่ณขณะที่เกิดมีดาวจันทร์โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ก็จะทำการเล็งกับพระราหูโดยตรงเช่นกัน หรือแม้กระทั่งใครที่มีดวงชะตากำเนิด มีดาวจันทร์โคจรอยู่ได้ตำแหน่งมหาอุดกุมอยู่กับดาวมฤตยูในเรือนลาภะ หมายถึงโชคลาภ ก็เป็นตำแหน่งที่ทำมุมโยกกับพระราหูด้วย เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมจากปรากฏการณ์ที่พระราหูทำการโคจรย้ายราศีในเดือนตุลาคมปี 2566 นี้ จะมีผลดีและผลเสียกับชาวลัคนาราศีกรกฎดังที่ว่าไปแล้วทั้งหมดนะครับ หากใครที่ต้องการทำบุญเสริมชะตาราศีเกิดที่สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเอง ตามหลักของวิชาโหราศาสตร์ไทยแล้ว อาจารย์อยากจะแนะนำให้ทำบุญในหมวดของพระจันทร์หรือดาวจันทร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎเอง การทำแบบนี้ถือว่าเป็นการตีคลุมในลักษณะที่จะส่งเสริมส่วนดีของพระราหู ฐานะที่เป็นพระเคราะห์คู่สมพล แปลว่าเสริมกำลังซึ่งกันและกัน และก็จะเป็นการเสริมให้กำลังของลัคนามีความแข็งแกร่ง ต้านทานในส่วนร้ายของพระราหูได้มากขึ้น การทำบุญในหมวดของพระจันทร์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ เช่นการบริจาคน้ำดื่ม ถ้าเป็นไปได้ก็เอาจำนวน 15 ขวดหรือ 15 แก้ว ตามกำลังของพระจันทร์ หรือจะเป็นการรำลึกนึกถึงพระปางห้ามญาติ ซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระจันทร์ในทางโหราศาสตร์ไทย เป็นพุทธานุสติอยู่เนืองๆ การใส่บาตรพระหรือการถวายสังฆทานจำนวน 15 ชุด อันเป็นกำลังของพระจันทร์ การบริจาคหรือให้ทานจำนวนเงิน 15 บาท จะเป็นการให้ทานด้วยวัตถุประสงค์ใดๆก็แล้วแต่พิจารณาเห็นตามความเหมาะสม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็สามารถเลือกทำได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ของแต่ละคนด้วย และสามารถทำได้ภายในช่วงก่อนหน้าที่พระราหูทำการโคจรย้ายราศีหรือย้ายราศีไปแล้วบวกลบประมาณ 1 เดือน เมื่อได้ทำแล้วนะครับ ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว พระจันทร์หรือดาวจันทร์ เทพนพเคราะห์ประจำลัคนาราศีเกิด ผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่าน ได้แก่บุพการี ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสามรับรู้รับทราบเป็นพยาน บุญอันใดก็ตามที่ชาวลัคนาราศีกรกฎได้สร้างไว้ดีแล้วนะครับ ก็ขอให้มาส่งผลให้กับทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความ อุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย กระทั่งประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆประการ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะเช่าบูชาพลอยจันทคาตหรือสะเก็ดดาว ซึ่งเป็นรัตนชาติสีดำเป็นตัวแทนของพระราหู ที่ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอันร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า เป็นของแท้ 100% จากธรรมชาติ แต่ละท้องถิ่นก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป เช่น มณีหยาดฟ้า คำดิบ ข้าวจี่พระฤาษี ขวานฟ้า มหานิล หรือพลอยจันทคาต สะเก็ดดาวเกิดจากปรากฏการณ์ที่อุกกาบาตพุ่งชนผิวโลก แล้วทำให้วัตถุธาตุโดยรอบเกิดการหลอมละลาย พุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศแล้วล่วงหล่นกลับลงมาเป็นสะเก็ดดาว เชื่อว่าคนที่ได้ครอบครองสะเก็ดดาว จะดึงดูดสิริมงคลและโชคลาภเข้าหาตัว อีกทั้งยังป้องกันอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำ สิ่งอัปมงคลหรือพลังลบทั้งหลายออกจากตัวได้อีกด้วย ความเชื่อเกี่ยวกับพลังของสะเก็ดดาวและข้อมูลรายละเอียดอื่นๆ ก็สามารถเข้าอ่านในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป หรือจะติดต่อมาทางไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ก็ได้เช่นกันครับ สำหรับคำพยากรณ์ในส่วนของลัคนาราศีอื่นๆช่วงที่พระราหูทำการโคจรย้ายราศีก็สามารถเข้าเลือกรับชมราศีของตนเองหรือจะดูให้กับคนที่คุณรักในช่องของอาจารย์ณกร หรือจะเลือกกดจากรูปภาพเพลย์ลิสต์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ก็ได้เช่นกันครับ